นี่อะไรเบรกหลังครับลูกปืน Toyotavigo เฮ้ยวีโก้ครับ ถอดปิ้นออกแล้วตัวหนึ่ง มีเบรกมีปิ้นอยู่ อย่าลืมปิ้นเรื่อยๆก่อนอัดต้องถอดปิ้นออกด้วย แล้วขันน็อต4ตัวแบบนั้นแหละ ดีแม็กคาร์ดวานเสร็จแล้ว2 ทุ่มเมื่อคืน อันนี้อัลติส เร็วๆรับช่างมาใหม่ครับใส่ล้อ3 ชั่วโมงแล้วยังใส่ล้อไม่ได้อยู่ รถรู้จักกันหมดโดนทะเบียนไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้ารถไม่รู้จักโดนทะเบียนตัวมีปัญหารถรู้จักนี่ไม่เป็นไร เข้าไม่เพ่ง ช้าไม่ต้องใจร้อนหรอกเรื่อยๆ พอ อันนี้ก็ซื้อมาวานเองไงโซนิก ใช้แล้วไอ้ไม่เขย่าก่อนใช้ไงมันก็เลยค้าง ขันไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ยกไป ไม่ต้องยุ่งเหมาไปแล้วค่าแรงเหมา แต่ทำรถลูกค้าเสียหายผมหักนะ วางกับพื้นแล้วขันอีกไม่วางกับพื้นแล้วขันอีกวางล้มไปเลยแล้วขันอีกรอบหนึ่ง ขันแน่นๆเลย4 ตัวเลย ไอ้พวกนี้มือสองก็มีอีกแยะ ร้านสิงกงซื้อมาทั้งชุดเลย
แพงไหมครับช่าง
ไม่รู้ขายเท่าไหร่ ไม่เคยซื้อนานแล้ว นี่เดี๋ยวเพ่งที่นี่ออกก่อนนี่เอาไอ้ข้างๆออกหน่อยดิเอาครีมเอาเหล็กงัดมาตีออกหน่อยให้มันสวยๆหน่อยอายเขา ครีมน็อกครีมแดง โอ้ยไม่ยอมใช้มือเลยนะ มีสมองเลยเว้ยไม่ธรรมดา มันใช้ยิงอย่างเดียว
1,000 กว่าบาทได้ไหมช่างซื้อตัวใหญ่
อะไร
มันส้ม
ไม่ได้ครับ แค่เพลาตัวเดียวยังเกือบ 2,000 แล้ว 1,500 แล้วไม่เกี่ยวพวกนี้ อย่างน้อยเกือบ 3,000 เนอะ 3,000 3,500เอาครีมล็อกเพลงหรือเหล็กงัดมาตีมาเคาะ เหล็กงัดที่เราเคาะที่เอาเป็นเบนนั่นแหละนั่นได้อยู่ สวยไม่ต้องใจร้อนด่วนไปไหน สมัยก่อนผมทำไม่เป็นผมไม่ถอดงี้นะ ผมถอดแสลกออกมาเลยแบกแม่งทั้งเสื้อเพลามาเลย เอาจริงผมเคยทำแล้ว
ครับ
แต่ทั้งเสื้อเพลาก็เลื่อยสายเบรกอยู่เงี้ยอยู่เงี้ย แล้วมาให้โรงกลึงก็ปรับตั้งเรียบร้อยทั้งหมดแล้วผมถึงยกใส่แล้วก็ใส่แป๊บเบรกแค่นั้นนะ สมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วสมัยทำอูไม่เป็น ก็ถอดอย่างนั้นจริง ถอดแสลกออก4
อืม
ตัวนะแล้วก็ถอดแป๊บเบรกออกแค่นั้นนะแล้วก็ถอดนี่
ยกลงมาเลย
ขับยกใส่รถแบกไปโรงกลึงให้ก็ทำให้งั้น
แล้วมันได้สูตรนี้ตอนนานไหมครับช่าง
ฮะ
สูตรเนี่ย
ก็ทำมา30 ปีแล้วจนจะเลิกแล้วจนไม่สนใจแล้ว ถ้าเบรกไม่มาเอียบยังเอาทิ้งเห็นเหรอ
อืม
ดูอะไรเก่าที่ถอดเนี่ย เนี่ยแม่ปั๊มดีแม็กแขวนเต็มกำแพง ช่างสุรินทร์เขาเลยไม่คุยกับผมไง มีแต่คนเก่งอ่ะเดินมาทำไมเงียบกริบ ตอนนี้บอกเป็นช่างเก่งอ่ะเดินมาเจอผมไหนว่ามาสิอันนี้เรียกอะไรทำไง
อืม
ไปไม่จบ เนี่ยพอหน้าผมรื้อทั้งคัน
ครับ
ความมาซ่อมหมดไป200,000 กว่าบาท ช่างที่ไหนจะซ่อมซื้อสร้างมาสวมง่ายกว่าเยอะ ใช่ไหมซื้อรถแสนกว่าบาทมาใส่ง่ายกว่า
อืม
ตอนแรกนึกว่ามันไม่เสียเยอะ นึกว่าทำแต่สีเนาะ เครื่องเสียอีกเครื่องเสียพอรับได้เกียร์เสียเนี่ยโหรับไม่ได้เลยวะ ตอนแรกนึกว่าง่ายเหมือนพวกนี้ไง
ครับ
นึกว่านี่มันง่ายเนาะโตโยต้าตรงนี้นักก็ง่ายข้างในอ่ะแต่เจอไอ้คันนั้นโอ้โหโคตรแสบ ล้อห้ามหลุดนะ ตีล้อยัง พอแบกไปหาเพลาอัดไฮดรอลิกไป พอแล้วแค่นั้นแหละ อย่าไปทำดีให้เจ้าของมาทำเอง อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ยประกอบเสร็จก็ใส่ให้ครบเลยก็ได้เนี่ยหวังเอาอันนี้ไปเสียบก็นั่นเองจบ
มันขาดมา